เอาเลิฟ มาโรงเรียนไหนเลิฟนี่เออนี่ครับเออ
ต่างชาติ ไม่ได้ ต่างชาติกับของน้องจันนี่
สลับหรือเปล่าเลิฟ คนหนึ่งนอน อีกตัวหนึ่งก็กิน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 แล้วก็กิน อันนี้ก็เล่นเล่นเล่นจนว่าอ้วนหมด
คือมือมันใหญ่ไปใส่ละตอน
ผู้เล่นก็เล่นจนว่าอ้วนหมด
ไปเมืองกงแล้ว
บ่มีหมองยุบเลยอ้วนแห้ง เอาผู้กินกินจนว่าจอย เป็นยังเลิฟ เลิฟไปเลยเลยเออ ไม่ได้มาโรงเรียนนานแล้วครับคิดถึงพื้นทรายครับคิดถึงพื้นทราย คิดถึงทรายครับ เออ
งานไหนคนเดียวเนาะ
ระวังนะระวังล้าวขานะพ่อเติงนะ โปรดระวังล้าวขาด้วย
กลัวไม่กลัวไม่เหมือนพ่อเจ๊ก
ช่วยด้วย พอที่บอกว่าช่วยด้วย
เหมือนพ่อเจ๊กเด้อ เนาะ เออไม่อยากที่นอนนอนไป ไม่อยากที่นอนนอนไปอย่ามากวนเขานอนไปอย่างเดียวห้าม ครับ
ตอนมาต้ม
เฮ้ยเป็นยังไงพ่อน้อมไปยืนเฝ้าสร้างให้หยัง
<laughs> อ่ะ นั่นครับ ผมคิดถึงโรงเรียนครับผมหยุดไป เป็นอาทิตย์เฮาหยุดอาทิตย์หนึ่งบ่วะ
เอ๊ะ
เอออาทิตย์หนึ่ง หลับแล้วหลับแล้ว ลาวขาโต๊ะโอ้ยลาวขาโต๊ะ ลาวโต๊ะพอ
อยากนั่งอยากนั่ง
เอ้ยนะครับ ขายาวๆครับดูสิว่าขายาวซ้ำใดคือพับได้เบิ่ง เอ้ย เออ เย็นดีครับเย็นดี เฮียนดาวคือเย็นดีแท้
เพราะว่าเขาจ้าง ไปบ้าน
ใช่บ้านดาวนี่เย็นดีแท้
บ้านมี
ระวังเด้อพ่อเติงเอ้ย ระวังนะครับระวังนะครับ มือตอดไปแล้วตอดไปแล้วดึงขาซะเนาะ เออ พอเติงพอเติงพอเติง
ใช่
มาแล้วครับลอยลอยลอยขาโต๊ะ
บ้านเล็กนึงนะ เฮ็ดเทิงลูกดำลูกนี่ไปเรียบร้อยกับตกไปใส่ละสอบ เออ ตีร่วมเบอกกับ
เพราะว่าอะไรคือบ่ได้โยนอีหยัง ระวังเด้อระวังระตกไปอีก เออผมก็ว่าแต่เดี๋ยวกำลังเงียบๆพอดีเลยเนาะกำลังเงียบ
ละครั้งมาตีเป้ง
ได้เลขบ่ กำลังเริ่มเลยเงียบ
เลิฟบอกว่าผมเปล่านะครับผมเปล่านะ
กำลังฟังว่าไฟ
เบิ่งขายาวๆเบิ่งว่านั่งไหม <laughs> นั่งเหยียดขาได้เลย
นิ่มเนาะ
เท้าขายาวเท้าขายาว ขาขายาวเออ เอาโหโหเท่ง่าใส่แม่เหรอ วังมือว่านหนึ่งก้อนนี่ตกมัน ใช่
มัน
เย็นดี
มีความสุขเนาะ
แมนเย็น เย็นสบายครับเย็นสบาย พี่ฟ้าพี่ฟ้ามานอนน้ำผมบ่พี่ฟ้า
มันนั่นเฮ็ดหยังดอกแขวมันเป็นหยัง
เขียวสิรุดบ่
หยะหยะหยะเออมันรุดออกหลายดอก
มวนอยู่ผู้เดียวว่ะ มวนอยู่ผู้เดียวบ่มีไผมวนเท่าเลิฟ
คือคลากคือคลาก
ผู้เล่นก็เล่นโจร มาเบิ่งผู้กินแหม่ ผู้กินก็กินกิน กินมาเท่าศพเท่าปาก แน่แน่แน่ แน่
ทำไมฉันจะไม่รู้เธอฉันรู้เธอแล้ว
ไม่ได้
เสกไส้ใส่ทั้งแม่แม่บ่ได้ คิดว่าแม่ได้นี่
บูฮู้แล้วผู้ใดลบอยู่ผู้ใดถึงมันล่ะ
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาขาขาดปาดคอเบิ้งขาปาดคอให้พ่อเติงเบิ้งเบิ้ง
กำลังบ่ายสอง
เออ เอาขาพาดคอสิครับ โรงเรียนทำไมมันเย็นสบายจังเลยบ้านอ้วนเนี่ย
เสียงกับเบิ้ง
ยังบ่ได้นี่ยางหินคุกมาตะลงเงื่อนนี่ ยังขาหยอขาอ่อนขาหยังเนาะ
เออ พลาดแล้ว พลาดโซ่แล้ว
เหลือผู้ไม่สนโลกครับ เอา เอา
ปากแห้ง
เอ๊ะ
มาละโยนมาละ
เอานั่งลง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 ลงไปจะไม่ต้องสนแม่แกดไม่ต้องสน หมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนหมุนเออ หมุนหมุน มวนอยู่ผู้เดียว
อารมณ์ดีเนาะ
เออกินบ่เท่าสนใจปานใดดอกกินนี่กินบ่เท่าใด กินคือว่าอยู่ท้องแน่ก็อยู่แล้ว อย่าเด้อง่าก็แหงยาวได้นั่นอย่าเด้อแม่แกดง่าแหงยาวได้ เห็นบ่นั่น
กำลัง สิรับคือสิรับบ่สิรับคือกันแล้วผมคือกำลังสิจะเงืม
<laughs>
ตั้งแต่ปุ๊มา เดี๋ยวเห็นแต่เล็บที่พูดอยู่ ตกใจเหมือนกันเลย
เออขาผาดคออีกแล้ว โอ้ยสบายแห้งเย็นสบายแห้ง เย็นมากสบายมากเลย คิดถึงโรงเรียนมากใช่ไหมเลิฟ หยุดไป1 อาทิตย์หยุดไปหลายวัน คิดถึงหมู่บ่แม่นนะ รุ่นนี้คือสิบ่คิดฮอดหมู่ดอกคิดฮอดไส้เงื่อนเขา
หันมาอยู่อยากจะปิดโต๊ะ ว่าเขานั่งคือมันได้รับความ
นางไปหยังเป็นหยังพญาเสม พญาหูเป็นหยัง นางบ่มวน
นั่งบ่ทันมวน
ตูดนั่งไม่เก็บใช่ไหม
แค่นี้แต่ยืน
ใครแน่แต่ยืนกับเมื่อยขาเนาะ ยืนใครแน่แต่ยืนกับนอนดิ
หาหมองทิ้ง
เอา เออเย็นสบายครับเย็นสบายทรายบ้านอ้วนเย็นดีจัง
ขยะพ่อน้องเรียบร้อยแล้วตอนนี้แจ็คปัง
เล่นก่อนครับเล่นก่อน รออเดอร์ครับเล่นทรายรออเดอร์ครับ รออเดอร์ก่อนครับ แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะครับ ครับ <laughs> อู้ขาหลังเด้อพอเติงเอ้ย จระเข้ฟาดหางเด่น
มันมีดอกยาง
ตีนเรียบยังว่าบนตีนบน ไปเจอเห็นคุกเงินเดียว
เอ้ย ต้องหาถุงเท้าใส่ให้
เออใส่รองเท้า
เอ้ยครับ
นอนจะน้อยไปบ่ได้เลย
เอ้ยลาดยางไปบ่ได้เลยล่ะนี่
ลาดยางกันเลย
เออผมจะมันดีเด็กที่นี่แต่ก็ตั้งเขาบอกว่า
ว่าป้าเท้าบ่มี
เออ เออ การก่อยว่าใหญ่
ป้าไปแม่งก็
ว่าไปกระไรตัวพ่อใหญ่เพก เอ้ยว่าไปกระไรตัวพ่อใหญ่เพก เอ้ยขาเงาๆ เอ้ย มาสิมีงานแห่บ่ล่ะพ่อใหญ่พีกเนาะนาย แม่นบ่เลิบ
กำลังติดต่อไว้อยู่
ติดต่อจากวันจากเทียก็มีแต่คือกับคือ <laughs> หมู่นี่อันงานลุยเด้อ
สิได้ไปเที่ยวอัน อ้อมทะเมียนใช่แน่เลยบ่ได้ไปเลย
กี้ กี้ กี้แต่งานเริ่มเมื่อกี้
สบายสบายเลยครับเล่นสบายสบายเลยครับ ครับ เออครับก่ายขาคอ
เอาไม้ไปตลาดนัดต้องทุกคนเนาะหมอลำขอเขาโอ้หมอลำขอเขาหมอลำมาลองเพลงแต่งตัวหมอลำในปัญญาติ เอาไม้ไปเต้นเต้นเต้นเออเต้น เต้นพร้อมไปหมอลำตั้งรอก็ยังไง มันเป็นลายคลิปคือกันเนี่ย
สำหรับคลิปวิดีโอนี้
เต้นโอ้ยเมียมันกำลังหัวขวัญอยู่เนาะจะตาย
สวัสดีครับผม bye bye ก่อน bye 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 ติ้วตริติติ้วโอ้ ปลายข้างนี่เลย ตีตรีตีติด bye bye ครับ bye bye
ครับ
เห็นไหม
bye bye ครับ bye bye
ยิ้มยังวะ พร้อมเต้าหูจะ